เอาจริงๆผมไม่ค่อยได้เติมเปิดเท่าไหร่นะผมพูดตรงๆเลยอ่ะมา ขอเน้นๆ skin ฉีโอ้ย skin หมึกเลยเหรอ ID นี้มันเป็น ID เซอร์ โอ้โห อุ้ยแต่ว่าคุ้มนะ คุ้มเปิดได้สีทองเลยเห็นไงเราไม่แบนเลย ไม่ต้องแบน มาทุกคน กับ skin หมึกนั่นเองนะต้องบอกก่อนนะครับว่า skin หมึกเนี่ยก็ออกแบบดู แปลกๆดิ forward เนี่ย เอานี้แล้วกันถ้าเจอ forward ต้องอัพ perk นี้นะทุกคน ตัวซับ forward ฉีได้ไหมแต่ส่วนใหญ่เป็น forward แหละ perk เนี้ยเอาจริงๆไม่ต้องอัพ perk ก็ได้นะเพราะว่ายังไงหมึกก็ main เราอยู่แล้วอะ <laughs> ดูพูด จริงๆอยากไล่ทนายนะ <laughs> ผมไม่รู้เจอดิมันต้องเจอดิเราเล่นหมึกอะ จะบอกว่าไม่เจอมันก็คงจะไม่ใช่ไม่ไล่เอ็มม่ามันนั่งนานทุกคนไม่อยากไล่ ไหนจะเกราะอีกต่างหาก เดี๋ยวเกมหน้าจะลองเล่น perk แปลกๆอยู่นะ แบบ perk แบบเอาแหวกๆเลย บนขวาบนซ้ายอย่างเงี้ยอย่าหาทำตามแล้วกัน ทนายไม่น่าจะวิ่งอยู่ตอนนี้ทุกคน นั่นไงโอ้ยังดีที่เห็นรอยเท้า โอ้โหยังดีที่ตามมาเจอ นี่ไงสักที เสกหนวดยังไงให้ตัวเองตีไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ง่ายปะ หวดมาไหม โอ้โอเคโอเคกะทันพอดี มันต้องสักยกมันต้องสักยกหวดเนี่ย บีบไปเลย โอเค หนวดก็ได้ใช้นะไอหนวดเส้นที่เสกทิ้งไว้ พังไม้รอแล้วกัน เพราะยังไงเราไม่ได้เอาพังไม้ไวมาไงทุกคน มาแตกแล้วแผล อย่าบอกว่าหลงนะ หลงจริงเหรอเนี่ย สงสัยจะหลงจริงๆทุกคน <laughs> หลง ผมหลงอีกแล้วอ่ะนี่ขนาดเล่นหมึกนะเนี่ย ตลอด แล้วก็ไม่รู้ว่าทนายอยู่ตรงไหนด้วยนะประเด็น หวดมาเปล่า ไม่มีปัญหาหรอก เปลี่ยนบลิงเพื่ออะไรก็ไม่รู้ คือจะเปลี่ยนบลิงกะเนี่ยบลิงตรงซอกเนี่ยแต่เวิร์ดโดนก่อนนะ เสียงแบบนี้ก็ GG ครับผม จับนั่งคู่เลยแล้วกัน เดี๋ยว นี่ไงฮะเกาะมันพอเหรอแค่เนี้ย ฮะ
Oh my God.
เอาใครมาดึงล่ะ แล้วใครดึงอ๋อทนาย ไป ก็ฝั่งนู้นจะ regroup กันก็ต้องใช้เวลาสักพักอะเอาจริงๆเราเก็บทนายเลยก็ได้นะ เพราะยังไงตรงนู้นก็มีคนนั่งตั้งเยอะ เอาเถอะ มาล่อเลยเหรอ เมื่อกี้ถ้าทนายไม่ซ้อนนี่ก็คือช่วยไม่ได้เลย บอกก่อน โอ้โหคิดจะวน โอเค เสกหนดผิดทาง ไล่ทนายดีกว่าทนายปั่นไวแล้วก็โดนไปเฟสหนึ่งแล้ว ไม่โดนได้ยังไง มันจะไม่โดนมันก็เกินไปไหมเนี่ย ก็อีเดิมแล้วกัน เสกสังเวยไปหนวดเส้นเนี้ย โอเค ไม่ทัน <laughs> ว่าแต่ยืนเสกก่อนก็ไม่ทันหรอกนะเอมม่า ไม่ตีไม่ตี แต่จริงเขาต้องยืนเสกอะก็ถูกแล้วแหละ นี่แหละข้อดีของหมึกทุกคนคือมัน ดักไกลได้นะ แต่ถามว่ามันเก่งขนาดนั้นก็ไม่หรอกตัวมันเป็นตัวเดินตี ตัวมันเป็นตัวเดินดินข้าวแกงใช่ไหมนี้แล้วกัน ตัวเดินไล่อย่างก็ได้แค่นี้แหละ อันนี้บางคนก็บอกไม่จำเป็น ซึ่งในเจมก็คิดว่าอัพมาก็ได้นะไม่อัพก็ได้คือถ้าเราไม่ค่อยเล่นหมึกหรือเราแบบ ไม่ชินอย่างเงี้ยอย่างผมไม่ได้เล่นหมึกนานแล้วกลับมาเล่นหมึกการพังไม้ไวมันก็อาจจะช่วยได้เยอะนะหรือเราเพิ่งเล่นเมนหมึกเป็น มาฝึกใหม่อย่างเงี้ย ผมว่าปักอะไรล่ะ perk พังไม้ไวเนี่ยครับก็มีผลนะ แต่ถ้ารับมือกับพินเทสยังไงก็ต้องเอา perk นี้มาครับใช้สำหรับคัน โอเคยังดีที่เป็นน้ำหอม ไล่ใครดีระหว่างน้ำหอมกับ ไม้มอตัน ไล่ไม้ดีกว่าไหมเผื่อไม้มีไทยอ่ะ อีกอย่างคือน้ำหอมเขา ถ้าเขาช่ำเนี่ยเรากัดไปแล้วเนี่ยตอนที่เขาโดนกัดอยู่ก็กดน้ำหอมได้นะ มา เอาไม้เนี่ยแหละเพราะว่าไม้เผื่อมีไทย ถ้าไม้ไทยแล้วก็ <laughs> ถ้าไม้ไทยแล้วก็มาแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ กดมุมกล้องก่อน หมาคงไม่จำเป็นแล้วแหละ ไอ้ที่คิดไว้ตอนต้นนี่คือไม่มีผลเลย <laughs> ไอ้ที่คิดไว้แบบซับซ้อนตอนต้นนี่คือแบบ <laughs> คืออะไร ไอ้ที่เราคิดไว้ซับซ้อนนี่คือแบบเพื่อ ฉันจะไปยังจุด A จุด B ถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นจุด C ต้องเป็นอย่างนี้นะ1 2 3 1 2 3ปั๊บ เดินตีแล้วก็ล้มคืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โหพ่อหนุ่มเทคนิคเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะใช้ได้ตลอดนะ ต้องกะดีๆด้วย น้ำหอมนกชา เดี๋ยว อุ้มตีดีกว่า ไม่เป็นไรหลุดช่างมัน โอ้โหแล้วหลุดแบบปิ่มๆด้วยนะ ไม่เป็นไร มันผ่านเลยมันไม่ผ่านแล้วนะไอ้ตรงจุดเนี้ย ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้วทุกคน ก็มาลองกับน้องๆแล้วไม่ผ่าน ใช่ไหมหรือมันผ่านแต่มัน คือมันผ่านแต่มันก็ไม่ได้ผ่านแบบ 100% ที่จะผ่านนะ มันต้องเป็นมุมดีๆ ถ้าใครเมนไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจบแล้วแหละเกมเนี้ย <laughs> อันแน่ เขารู้เยอะเขารู้เยอะ เขารู้เยอะ รู้เยอะละเราฮะนี่ไงเสกหนวดแล้วกัน โอ้โหยังจะรอดอ่ะงั้นก็เอาไปหนึ่งนิ้วโป้ง เครื่องส่งเครื่องสั่นก็ไม่ต้องดูหรอก skill ก็ไม่ได้ใช้ ภาวนาเท่านั้น ภาวนาให้หมึกอย่างเราหลุดอะ ถ้าเซอร์อยากจะชนะจริงๆนะ มาละดึงกันละ ไม่เป็นไรไล่พินเทสก็ได้อะ เก้าอี้ตรงนั้นไม่เหมาะนะถ้าเป็นพินเทส เพราะถ้าเขามาดึงกันแล้วเขาเปิดวาร์ปหนีนี่เราจะซวยเอา ยังไงฝั่งนี้ก็มี3เครื่องติด นี่เจ้าไม่เดินหนีแต่กลับเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่เดินหนีแต่กลับเข้ามาไม่เดินหนีแต่กลับเข้ามา เฮ้ย เปลี่ยนไม่ทันละ อ่ะคาร์เลอร์ทุกคน เอ็มบาวเนี่ยดีสุดละ ช้อยเนี่ย แต่ข้อเสียคือถ้าไล่เอ็มบาวเนี่ย คนอื่นเขาจะไม่จำเป็นต้องมาช่วยเฟสหนึ่ง แต่ว่าจุดที่เอ็มบาวอยู่ผมว่าน่าจะดีสุดแล้วนะ เพราะแพทริเซียเขาไปจุกตรงตะเกียบต่อได้ลำบาก เอาไปก่อนแล้วกันหนึ่งนิ้วโป้ง อยู่หลบเป็นหลีก ปิ้นโอเคไปไหน ฝั่งนู้น นี่ไง <laughs> ไม่เข้าก็ไม่ตีดิ ไม่เข้าก็เดินไปหาก็ได้ มันแม่นจริงๆเลยเราเนี่ย จริงๆตีไปก่อนนะแล้วเขาค่อยดึง โชว์ท่าทางสักหน่อยสิ จริงๆอุ้มตีนะน่าจะดีกว่านะทุกคน โอ้โหไม่จำเป็นแล้วแหละ อย่า <laughs> คิดว่าจะลุก เกินไปป่ะในเกมมันจบไปเกินไปหรือเปล่า อ่ะโชว์ท่าทางไป เจเดอร์น่าจะเอาพุ่งมานะ เฟกใกล้เกินก็ใช้หนวดลำบาก skill นี้ไม่ต้องใช้เลยนะ skill เดี๋ยวไปไล่เชลิเดอร์กันทุกคนถ้าไล่เชลิเดอร์เสร็จใช่ไหมเพทิเซียก็ต้องปั่นรอ แต่เชลิเดอร์เขาลุกเองไปแล้วไง เราก็แค่ ไล่รอเพทิเซียปั่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ teleport แค่นี้ก็จบ แต่เพลงลุกไวจังนะ ก็ปักช้าไปแหละเดี๋ยวลักษณะแล้ว โอ้เนี่ยทุกคนปัญหาทุกคนเห็นไหม เนี่ยผมกดตีหนวดแล้วหนวดอีกอันนึงมันตีอ่ะ นั่นไงเห็นไหมทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เนี่ยหนวด3เส้นกองอยู่ตรงนี้มันไปตีเส้นนู้น นั่นแหละทุกคนก็ตามลักษณะนะหมึกมันก็ประมาณนี้แหละยิ่งตัวปัจจุบันเนี่ยครับแพทล่าสุดมันมีทั้งชีลิเดอร์มีทั้งนักบินมีทั้งทนายที่ปรับให้วิ่งไวขึ้นก็ต้องบอกตรงๆแล้วว่าหมึกก็เล่นลำบากเลยนะเพราะมันก็เป็นตัวเดินไล่ทุกคน เป็นตัวเดินไล่ตัวเฝ้าเก้าอี้ปัจจุบันนี้ตัวช่วยจากเก้าอี้โหดๆหรือแบบ 100% อย่างต้นเรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ มันการันตีในการช่วยก็ทำให้หมึกก็อยู่ลำบากไปอีกนะแต่ถามว่ายังไต่ขึ้น Hydra ได้ไหมทุกตัวละครสามารถไต่ขึ้น Hydra ได้หมดนะทุกคน และถ้าเติมนะครับอย่าลืมเติมผ่านร้าน
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องโนฮันนี่แบร์แล้วก็น้องบัตรไอรอนนะ ที่สมัครสมาชิกแปลงทองของเรานั่นเองครับ แล้วก็อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ แล้วก็มีน้องเฮนรี่ที่ต่อสมาชิกของเรานั่นเองนะ แล้วก็อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ วูชางกับเกรซไม่แน่ใจนะทุกคนว่าจะเติมหรือเปล่า เพราะว่ามันมาพร้อมกัน 2 อันเลยอาจจะรีวิวอันไหนสักอันนึง